สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ดิฉันจะมีคำถาม มีแต่เครื่องหมายคำถามอยู่ในหัว เรื่องมะม่วง คำถามนี้ถามผู้รู้นะคะตอบมาที ช่วยตอบ คอมเมนต์ด้านล่างด้วย ทำไมมะม่วง จึงออกลูกไม่พร้อมกัน แต่ก่อนนะคะ มะม่วง3ฤดูนี่อันนี้มันเป็นพันธุ์ของมัน แต่ตอนนี้ มะม่วงทุกสายพันธุ์ มะม่วงใหญ่ มะม่วงอกร่อง มะม่วงเขียวเสวยเหมือนด้านหลังดิฉันเนี่ยเขียวเสวย ทำไมมันออกลูกไม่พร้อมกัน ตั้ง3เที่ยว4เที่ยวไม่ใช่เที่ยวเดียวหรือ2หรือ3ไม่ใช่3ฤดูแล้วเป็น5ฤดูแล้วค่ะพี่น้อง ถามผู้รู้ด้วยนะคะว่าทำไม มันไม่ใช่พันธุ์3ฤดูทำไมมันออกลูก ยอดออกมาอีกแล้ว ก็จะมีดอกอีก แต่ก่อนนะคะดิฉัน รู้มา แต่ก็เคยเห็นมาแต่เล็ก มะม่วงมันจะมีแค่ฤดูเดียว ออกมาเยอะๆเสร็จแล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิต แล้วก็จบ นั่นคือมะม่วง แต่มันก็มีมะม่วงบางพันธุ์เขาเรียกมะม่วง3ฤดูอันนั้น ไม่ใช่ในคำถามวันนี้แต่คำถามวันนี้ มะม่วง ทุกสายพันธุ์ ทำไมชอบออกลูก ติดดอกติดใบ ได้ตลอดปีว่าอย่างนั้นเลยอะ หนึ่งละ มันอยู่เฉยๆของมันนะคะไม่ได้ดูแลไม่ได้รดน้ำด้วย แต่ก่อน ก็ฤดูเดียวแล้วก็เก็บผลผลิตลูกดกๆเต็มต้นแล้วก็หายไป อีกปีหน้าฟ้าใหม่มาอีก ดิฉันเลยสงสัยค่ะ อย่างต้นด้านหลังดิฉันเนี่ยเขียวเสวย ก็พอมีประสบการณ์เรื่องชื่อของ พันธุ์มะม่วงค่ะมีโชคอนันต์เขียวเสวย ลิ้นงูเห่ามหาชนก พันธุ์แอปเปิล พันธุ์มะม่วงเกษมมะม่วงบ้านนอกเราเกษม อกร่อง แล้วก็น้ำดอกไม้ แก้วขมิ้น ก็มีหลายพันธุ์ค่ะ มะม่วงกระบอกน้ำตาลที่ดิฉันชอบ ว่าจะอนุรักษ์มันอยู่แต่ยังไม่ได้กระบอกน้ำตาลที่ใหญ่ๆ แต่ด้านหลังได้เขียวเสวยปีนี้ ออกลูก4รอบนะคะ 4 รุ่นเลย รุ่นเดียว 4 รุ่น รุ่นใหญ่รุ่นกลางรุ่นรอง อันนี้ไม่รู้รุ่นเท่าไหร่แล้วนี่ เก็บไปกินแล้วรุ่นหนึ่ง เนี่ยเอามาอีกแล้ว เขียวเสวยค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ ว่ามัน ติดยอดออกมาอีกแล้วพี่น้อง คอยดูนะคะ ต้นเดียวนี่แหละมีปัญหาอยู่ ก็เลยอยากถามค่ะ ตอบมาหน่อยนะคะ ว่าทำไมมันมีลูก ตลอดปี เดี๋ยวก็ดอกออกมา เดี๋ยวก็ใบออกมานะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวฉันจะถ่ายให้ดู นี่ยอดเล็กออกมาอีกแล้ว ก็ไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะคะ แต่อยากถามเฉย มันดูแลยาก ยากก็คือ มันมีลูก เสร็จแล้วก็ นี่ห้อยตรงเตงอยู่ข้างล่างก็มี เสร็จแล้วก็ออกใบอีกค่ะพี่น้อง นี่คือรุ่นที่3ของเขา แต่นี่ ก็ออกดอกมาอีกค่ะพี่น้อง บางกิ่งก็แก่แล้ว แก่แล้วก็จะออกดอกมาอีก ไปเรื่อยๆเรื่อยๆทั้งปีเลยค่ะ เรื่องรดน้ำเนี่ย เคยศึกษาอยู่ว่าทำไม รดน้ำแล้วมันมียอดออกเนี่ย บางทีก็ยังไม่ใช่ประเด็นนะคะ เรื่องรดน้ำทั้งปีทั้งชาติเนี่ยก็ไม่ได้รดทั้งปีนะคะ คลิปนี้มีคำถาม แล้วกิ่งข้างๆนะดูพี่น้องนี่ไงดอกมัน ทั้งที่ลูกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าก็ออกมาแล้ว รุ่นหนึ่งนี่รุ่นหนึ่งที่ห้อยตรงเตงอยู่นี่ เสร็จแล้วดิฉันก็เลยสงสัย ถึงแม้ว่านึกว่าดอกนี้เป็นรุ่นสุดท้าย ก็ยังมีกิ่งงามๆออกมาอีก ถอดยอดออกมาอีก ดิฉันไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆนะคะ พูดแล้วก็มีคำถาม มีเครื่องหมายคำถามเต็มเลย พอยอดมันแก่นิดนึง มันก็ถอด ดอกออกมา ไม่เหมือนกันทั้งต้น บางยอดอ่อนอ่อน บางยอดแก่ บางยอดก็มีลูกใหญ่ นี่ดอก รุ่น5แล้วมั้งนี่ ดอกรุ่นนี้ ดิฉันเคยศึกษาว่ามันเป็นเพราะเรารดน้ำหรือเปล่า มันก็ไม่ใช่ค่ะ มันเป็นทั้งปีทั้งชาติเลย แต่ที่ตอนไว้ก็มีรากแล้ว เห็นไหมคะ อันเล็กๆขึ้นมาอีกแล้วนี่ นี่คือดอกนะคะพี่น้อง จะเอาใจยังไงกับ มะม่วงสมัยนี้ จะเอาใจยังไงมะม่วงสมัยนี้นะคะ ผู้รู้ตอบมาหน่อยเด้อ คลิปนี้มีคำถามนะคะ อันนี้รุ่นสอง รุ่นแรกเด็ดไปกินแล้ว ไม่ใช่พูดว่าไม่มีหลักฐาน นี่รุ่นสองค่ะ แล้วก็จะมีรุ่นสี่รุ่นห้าไปเรื่อยๆ แล้วก็มีดอก ออกมาจาก พอกิ่งนี้มันโตขึ้นมาค่ะ มันก็จะมี ดอกแซมออกมาอีก มันถอดยอดออกมาเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ถามหน่อยค่ะ ถามผู้รู้หน่อย ผู้รู้การเกษตร ทำไม มีหลายรุ่นจังเลย อย่างตอนแรกนึกว่าจะเป็นยอดกุดๆอย่างนี้ ไม่ใช่เลย นี่ไงออก ยอดออกมาอีก อยู่ใกล้ๆลูกนี่ก็มีค่ะพี่น้อง นี่ไง นี่ลูกใหญ่ นี่ยอดมัน นี่ลูก ซ้อนกันอยู่นี่ ดกอยู่ รุ่นสองก็ดก รุ่นแรกก็ดก เป็นทั้งปีเลยค่ะ ไม่ใช่เป็นแค่ช่วงนี้ มันเป็นทั้งปีเลย มดแดงก็เยอะ นี่มดแดงเยอะแยะ ไม่รู้จะทำอย่างไร ถ้ามันเป็นครั้งเดียวหรือสองครั้งก็ไม่ว่าค่ะ ดูแลยาก เดี๋ยวก็ดอกออก เดี๋ยวก็ดอกออก เดี๋ยวก็ร่วง เดี๋ยวก็ยอดออก มันเป็นยังไงของมันก็ไม่รู้นะคะพี่น้อง ตอบมาด้วยนะคะ คนรู้ ตอบมาด้วย ลูกเขาอยู่ข้างบน อันนี้พันธุ์เขียวเสวยค่ะ ตอบมาด้วย ตอบมาด้วยผู้รู้เกษตร <coughs> นี่ยอดกำลัง แทงออกมาอีกแล้ว ไม่ใช่น้อยๆ เต็มต้นเลยค่ะ ทั้งๆที่มีลูกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าอยู่ อยู่ด้านบนก็ดกค่ะ ต้นนี้ดก อยู่ด้านบน ข้างบนสูงๆ ซูมเอา ดกค่ะ กิ่งนี้ดก ทั้งที่ดกนะ อยู่ด้านข้างก็มียอดอ่อน แปลกนะคะ แปลกมาก โลกาวิวัฒน์แล้วมั้งนี่ แม้กระทั่งต้นไม้ก็ หลงฤดูไปแล้ว ต้นไม้ก็หลงฤดู คนก็หลงฤดูแล้วมั้งนี่ หรือยังไงก็ไม่รู้ มียอดอ่อนเต็มเลย สรุปเป็นคำถามนะคะ คลิปนี้สรุปเป็นคำถาม ดิฉันเดินชมสวน แล้วก็มีคำถามทันทีเลย ทั้งๆที่มีลูกใหญ่แล้ว ทำไมมันหลายฤดูจังเลย มะม่วง หลายฤดู ไม่ใช่3ฤดูแล้วค่ะ พันธุ์เขียวเสวย <laughs> แปลกเนาะ หลายฤดู มันก็ดูแลยากนะคะ น่าจะปีเป็นทุกยอดแล้วก็ บำรุงครั้งเดียว1ปีหรือ2ครั้งก็ไม่ได้ว่า แต่นี่5ครั้ง 5ครั้งไม่ใช่น้อยๆนะคะพี่น้อง ครั้งละ4-5ยอด แล้วก็มี ยอดข้างบน ออกมาอีกแล้ว ทั้งที่ต้นเดียวกันลูกเบลเลอร์บล่าเลย โลกาภิวัตน์ ไปกระทั่งมะม่วง มี5รุ่น โอ้ย ดอกมันก็เยอะอยู่ ดอกขึ้นมาอีกแล้ว เยอะอยู่ มันน่าถามไหมล่ะคะ น่าถามไหม ด้านนี้ทั้งด้าน เป็นยอด รอบที่4ทั้งด้านเลย แล้วก็มีดอกรอบที่5ดอกกำลังมา ก็สงสัยค่ะ ก็เลยมาถามผู้รู้ ตอบมาด้วยนะคะ ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ คลิปนี้มีคำถามค่ะ ไม่เคยถามสักคลิป คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่มีถาม ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ อยู่ดีมีแห้งทุกท่านทุกคนเด้อ